นะครับเดี๋ยวเรามาดูการเรียนการสอนของสาขาวิชาการตลาดกันเลยนะครับ ครับไปกันเลยครับสำหรับแผนการเรียนระดับชั้นปวชนะครับมีอยู่2แผนการเรียนนะครับแผนการเรียนที่1จะเป็นลักษณะของการที่เน้นสมรรถนะทางด้านการขายออนไลน์นะครับอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ส่วนแผนการเรียนที่2นะครับเป็นลักษณะของการที่ เน้นการออกแบบการสื่อสารทางการตลาดนะครับ Marketing Communication นะครับ ในส่วนของปวสจะเป็นลักษณะของการที่เน้นพัฒนาผู้เรียนทางด้านการออกแบบทางการตลาด และก็แนวคิดทางด้านการตลาดดิจิทัลการตลาดเพื่อสังคมนะครับสำหรับการต่อยอดทางการศึกษาเมื่อจบปวสกับทางของเราแล้วสามารถไปเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีของมหาลัยรัฐบาลและก็เอกชนนะครับในระหว่างเรียนก็ยังมีช่องทางการหารายได้อื่นๆเช่น รับรีวิวสินค้าหรือว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ถ้าสนใจตอนนี้เราเปิดรับสมัครอยู่นะครับ